ภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะนะรู้สิครับถ้ารู้สิเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเก่งภาษาจีนอยากจะเรียนภาษาจีนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามเรา่วยก่อนนะครับคลิปน,นี้เราชาเลียบป่า,ปานะฮะเอ็กซ์เพิร์ตในการสอน HSK และติว HSK จะมาสอนรู้สิคสําศัพท์หรือวอลแคป HSK สามคํานะครับคําที่หนึ่งได้แก่เนะสียงยินเสียงยินนะรู้สิครับเสียงแปลว่าเสียงนะครับ 杜远倩，你听，这是什么声音？宝我来看录音，看。坤芳，你，你听，响啊！来，你听，这是什么声音？坤芳，录音，你响啊！来看，看这首，看世界，世界，宝宝，look，来看。杜远倩，世界上有很多国家，录音，看。

สื่เพราะลองทดลองอีกชาสักหน่อยหน้าเจีนเยนคือตัวนั้นเจีนเยนคือตัวหน้าคือนั้นขุมเสื้อต่สีแดงนะเช่นตัวนี้นะอาจจะเป็นเนื่องด้วยเป็นลักษณะนามของเสื้อผ้าคือเจียนแล้วสีแดงอ่าาจะแปล้มันเต็มๆก็คือฉันอยากจะเออลงใส่เสื้อสีแดงตัวนั้นดูสักหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับดูสิครับเพราะฉัน ในคลิปนี้เราสอนเสียงเสียง世界โลก试ตัวนี้แปลว่าทดลองทดสอบก็ได้นะรู้ิครับฝาทุกโพยสักหนึ่งรอบสองรอบตั้งใจจำแล้วฝากไปดูคลิปก่อนหน้านี้และคลิปที่จะตามมานะครับฝากกดไล้ก์กดแชร์ด้วยนะูสิครับสำหรับรู้สิทธิที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเฮ้ยเราซื้อสอน HSK เหรอใช่นะฮะนะในสถาบันของเราจะ สอนทุกระดับเลย HSK ทุกๆระดับติวสอบด้วยนะรพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเรียนรู้ HSK เต็งรูปแบบในระดับนั้นๆน,น,นะอยากจะชิมทุนไปเรียนต่างประเทศอยากจะไปเพิ่มเกรดอยากจะทำให้ตัวเองเก่งภาษาจีนนะคะมาเรามีคอร์สออนไลน์ที่เรียนได้ทุกที่ทุก,ททกเวลาเลยครับนะครับประหยัดค่าใช้ใจ่ายราจะติดต่อเข้ามาได้เลยในหน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็ในแคปชั่นก็มีวิธีการติดต่อของสถาบันเราอินดีต้อนรับนะครับ